สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่ง ครูฝากนักเรียนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของครูด้วยนะครับโอเคสำหรับข้อนี้เป็นข้อที่ สิบเจ็ด แล้วครับนักเรียน จากโจทย์นะครับ สารประกอบในข้อใดที่ทุกอะตอมในโมเลกุลนะครับเป็นไปตามกฎออกเตตทุกชนิด โอเค ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ลองมาไล่ดูกันนะครับว่าข้อไหนบ้างนะครับที่มันเป็นไปตามกฎออกเตตนะครับอืมก็เดี๋ยวเริ่มเลยตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับกอไก่ ข้อไหนผิดแล้วก็กาทิ้งไปเลยนะกอไก่เนี่ย บี ซี แอล สาม B โบรอนครับอยู่หมู่สามใช่ไหมอ่าถ้ามันอยู่หมู่สามครับแล้วก็คลอรีนอยู่หมู่เจ็ด แบบนี้ก็เห็นชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวถ้ามันทำพันธะกันแบบนี้แบบนี้แบบนี้คลอรีนเนี่ยครบแปดคลอรีนครบแปดคลอรีนครบแปดแต่โบรอนครับมันทำพันธะได้แค่สามแขนอยู่หมู่สามก็รวมๆแล้วมันได้แค่หกนะครับไม่ครบแปดแน่นอน ซึ่งปกตินะครับถ้าที่ไม่ครบแปดที่เป็นตัวยกเว้นเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างครับมีโบรอนมี บี อี เบริเลียมครับดังนั้นข้อไหนที่มีโบรอนกับเบริเลียมนี้ก็คือกาทิ้งได้เลยครับไม่เป็นไปตามกฎออกเตตแน่นอน ดังนั้นกอไก่ครับเราไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ กากบาททิ้งไปเลย ก็เหลือขอไข่คอควายงองูแต่ก่อนที่ครูจะทำอ่ะครูก็เหลือบไปเห็นครับว่าขอไข่คอควายงองูตรงนี้เนี่ยมันเป็น สูตรของ เอ็น โอ เหมือนกันเลยดังนั้นเดี๋ยวเราก็ไล่ดูทีละตัวนะก็ตัวที่ง่ายสุดนะครูก็เห็นเลยครับงองูคือ N กับ O เฉยๆเราก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับ N ไนโตรเจนอยู่หมู่ห้าถูกไหม N ไนโตรเจนอยู่หมู่ห้าครับครูก็เขียนเลยหนึ่ง สองก็มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับห้าใช่ไหมสาม สี่ ห้าต่อไปออกซิเจนครับ เดี๋ยวเขียนออกซิเจนอีกสีหนึ่งจะได้เห็นชัดเจน หนึ่ง สอง ดูคนละสีนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับก็ถ้ามันทำพันธะกันใช่ไหมก็จะได้เป็นแบบนี้ฟึบแสดงว่าของไนโตรเจนจากเดิมมีห้าครับบวกเพิ่มไปอีกสองก็เป็นหก เจ็ดถูกไหม ปึ๊บหก เจ็ด แต่ออกซิเจนเป็นไงครับก็จากเดิมหกบวกสองเป็นแปดครบแต่ไนโตรเจนไม่ครบดังนั้นถ้าเป็น เอ็น โอ เฉยๆนะครับนักเรียนไม่มีทางเลยงองูนี่ถือว่าผิดทันที ก็เหลือแค่ข้อขอไข่กับคอควายเท่าที่ดูเนี่ยเราทำคอควายก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำขอไข่เพราะว่าอะไรครับมันมันง่ายนั่นเองนะเริ่มจาก เอ็น โอ แล้วก็ค่อยเพิ่ม O อีกหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยเพิ่มประจุลบอะไรประมาณนี้ โอเคครับ ถ้าเป็น เอ็น โอ สอง เหมือนเดิมก็ครูเริ่มต้นครับที่ไนโตรเจนครับ ครูเริ่มต้นที่ไนโตรเจนก่อนนะ อยู่หมู่ ห้า ครับ มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ ห้า ต่อไปครับ ครูก็เติมออกซิเจนครับ อ่ะครูเติมออกซิเจนนะ หนึ่ง สอง ออกซิเจนอยู่หมู่ หก นะครับ มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ไปเติมอีกฝั่งหนึ่งครับ ออกซิเจนนะ เติมอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ครบ ทีนี้มันจะเกิดพันธะอะไรบ้างครับ มันก็จะเกิดพันธะโคเวเลนต์ถูกไหม เริ่มจากฝั่งขวาก่อนก็ได้ครับ เกิดเป็นพันธะคู่แบบนี้ เกิดเป็นพันธะคู่แบบนี้นะ ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันไม่สามารถเกิดพันธะคู่ได้ทั้งสองข้างนะครับ แต่มันจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวครูขอขยับแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ฟึบขยับมาอยู่ฝั่งนี้ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมครับว่าฝั่งทางด้านซ้ายของไนโตรเจนเนี่ย มันจะเกิดพันธะ coordinate covalent หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าอิเล็กตรอนของไนโตรเจนนะครับ มันสามารถให้กับออกซิเจนได้นะครับ แล้วมันก็จะเกิดเป็นพันธะเดี่ยวนะ นี่คือครูจัดรูปให้มันดูสวยงาม ปุ๊บ เกิดเป็นพันธะเดี่ยวแบบนี้ ฟึบ นี่นะครับ เป็นพันธะ coordinate covalent เป็นการยืมอิเล็กตรอนชั่วคราว ก็สังเกตนะ ออกซิเจนเนี่ยฝั่งทางด้านขวาครบแปดนะครับ เห็นไหมครบแปด อ่ะ ไนโตรเจนตรงกลางบ้างครับ ตอนนี้เราก็วงแบบนี้นะ ของไนโตรเจนวงแบบนี้ ก็จะเห็นว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ ไม่ครบอีกแล้ว ถ้าได้เจ็ดแบบนี้ก็คือผิดทันทีเลยนะครับ เรามาดูออกซิเจนฝั่งทางด้านซ้ายครับ ก็เราก็จะวงแบบนี้ถูกไหม มันใช้ร่วมกันก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ออกซิเจนทั้งสองฝั่งครบ แต่ไนโตรเจนไม่ครบครับ มันได้แค่เจ็ด ดังนั้น เอ็น โอ ห้อยสอง ก็ผิดครับ ต่อมาครับ เป็น เอ็น โอ สอง เหมือนเดิม แต่มีประจุลบเข้ามา ประจุลบเข้ามาในที่นี้ก็หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามีอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามา หนึ่ง อิเล็กตรอน ดังนั้นอิเล็กตรอนที่เพิ่มเข้ามาครูกำหนดให้เป็นสีเขียวก็แล้วกันครับ มาเพิ่มที่ไนโตรเจนก็แล้วกัน อิเล็กตรอนนี้นะครับ มันสามารถไหลไปได้ตามพันธะนะครับ ก็พันธะเดี่ยวกับพันธะคู่มันอาจจะสลับกันก็ได้นะครับ มันอาจจะเป็นแบบนี้นะ ให้ความรู้ก่อนอาจจะเป็น O double bond N แล้วก็ เอ็น โอ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็น เอ็น โอ สอง ก็ใส่เครื่องหมายลบตรงนี้ ใส่เครื่องหมายที่ N ก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้ครับ มันสามารถไหลได้นะครับอิเล็กตรอน โอเค เมื่อกี้ เอ็น โอ สองลบอ่ะเราแค่เพิ่มอิเล็กตรอนมาหนึ่งอิเล็กตรอนถูกไหมซึ่งออกซิเจนฝั่งซ้ายครบแปดแล้วฝั่งขวาครบแปดแล้วเราก็แค่ดูของไนโตรเจนครับของไนโตรเจนนะครับเวลาเราดูเราก็ต้องดูตอนที่มันโคอิเล็กตรอนกันแล้วใช่ไหม เนี่ยครับนับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับครบแล้ว ถ้าครบแปดแล้วนะครับเราก็ตอบได้เลยครับว่าข้อนี้เนี่ยสารที่เป็นไปตามกฎออกเตตอ่ะมันก็มีอยู่ข้อเดียวแล้วครับก็คือขอไข่ โอเคนะขอไข่ดังนั้นนะครับเรามาพูดคุยหรือว่าทบทวนกันอีกรอบครับสารที่มันไม่เป็นไปตามกฎออกเตตนะ ไม่เป็น ไป ตามกฎ ออกเตต ก็จะมีตัวของโบรอนนะครับมีตัวของเบริเลียมและมีตัวของ N ที่จับกับ O นะอาจจะเป็น N N O X อะไรแบบนี้ครับก็จะเป็นตัวเลขที่มันห้อยอยู่เห็นไหมครับว่า เอ็น โอ สอง เอ็น โอ เฉยๆเนี่ยไม่เป็นไปตามกฎออกเตตแต่มีโอกาสที่จะเป็นไปตามกฎออกเตตก็คือมีประจุลบเข้ามาหรือว่ามีอิเล็กตรอนเข้ามานั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้นะก็ถือว่าไม่ได้ยากเกินความสามารถของนักเรียนนะครับถ้านักเรียนหมั่นทบทวนความรู้บ่อยๆนักเรียนทำได้แน่นอนโอเคนะครับนี่จะเป็นเฉลยสำหรับข้อที่สิบเจ็ดฝากนักเรียนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของครูด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ